หยัง
มันเป็นปู่ฤาษีทรงมาบ่เส
บ่ละ <laughs> โอ้หวัดดีจ้าพี่น้องบ้านเมืองเจีย
เออ
พี่น้อง
ไม่อย่าง
ไม่หยังถือเลขดี
เจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพบ่น่ะ
เออ
เขาก็ลือคักแท้
ลือว่าจังได
ตั้งแต่แว่นๆเขาลืออยู่เลย
ลือว่าจังได
อุ้ยเจ้าภาพเจ้านี่ขี้ที่คือหยังนี่เขาว่า
ขี่ที่จังไดปู่ฤาษีจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วยังกสิขี่ที่กสิขี่ที่ลูกศิษย์เพิ่นนั่นล่ะ
ก็นั่นล่ะเพิ่นก็ว่าลูกศิษย์นี่ล่ะถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิขี่ที่คือเขาว่าบ่ <laughs> ยายหมอดเด้อยายหมอดโคราชจ้ะ เดินทางมาจากโคราชพี่น้องเอ้ย
มาอย่างไก่ปานนี้
เว้ยบ่ไกลจะได้มาหาผัวเจ้าของแหม
เอาบ้านผัวเจ้าอยู่ใส่
ว่ากับบ้านผัวอยู่นี่แหละอยู่ตำบลนี่
บ้านเมืองเกียนี่นะ
ตำบลนี่ละ
ตำบลปาหลานเนี่ย
ใช่
ผู้ใดล่ะผัวเจ้าป่ะนี่
กำนันหมานนั่นเด้ มันหมานเด้ฮะน่ะ
กำนันนี่ติ
<laughs> ฮันละผัวกูเฮ็ดเบ้าเล่นเบ้าหัวได้ที่เมียกำนันต้นนี่ เป็นจะได้พี่น้องเอ้ยว่าท่านได้หนาวไปได้ดอกน้องมื้อนี้เนาะ
บ่หนาวสติมือขึ้นสันไอออกปากทวนๆอยู่ว่ะ
คนหลาย
หลาย
ดีใจน้ำแม่ค้าแม่ขายน้ำ
เป็นอย่างดีใจนะเพิ่นให้อย่าง
เอาก็สิขายของดีแต่ต้องกันคนหลายป่านนี้
สติเหลียวไปเบิ่งที่ร้านใดมิดอิมซิมอยู่นั่นหาผู้สิไปซื้อก็บ่มีอยู่นั่นน่ะ
เอาคือวางเช่น
เอาเหลียวเบิ่งแหน่นั่นน่ะเฮ็ดได้จังสิเหมือนจังสิขาดลูกชิ้นทอดไว้แล้ววางอยู่ขยันเน่าอยู่มื้ออื่นเช้านี่
เอาก็คือว่าปรึกษาปู่ฤาษี ถ้าว่าน่ะก็ปรึกษาข่อยก็ได้ข่อยบอกให้ง่ายกว่าง่ายดี
ฮะ โอ้ปรึกษาปู่ฤาษีกับพี่นี่นะเพิ่นมาให้โอวาทแล้วมีแต่สิร่ำสิรวยไปนา
เออ นี่ ข้าจันข่อยสิบอกพ่อค้าแม่ขายทั้งนอกคือกันถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากยายหมอดคันยักษ์ของหมดเดี๋ยวนี้ ติดป้ายประกาศทุกร้านเลย
ติดว่าจังไดครับ
โรงทาน ขมึงบ่หมดเดี๋ยวนี้เตะปากกูโลดไป กูนี่ละเขาแถวก้อนมั่ว <laughs> ตะกี้นี่เดินทางมาสมัยตะกี้ขับรถเองเด้
นะ เออ
เดี๋ยวนี้บ่ขับเลย
เป็นอย่างหูตาฝ้าฟางที่บัดนี้นี่
มันบ่ได้หูตาฟ้าฟาง
เฒ่าแก่มาแล้วสายตามันก็สิสั่นสิเหี่ยวไปที่บัดนี้นี่
บ่แมนรำคาญตำรวจตั้งด่าน
เอาไปรับคาดไปได้ยัง
กระตั้งย้ำแดงก็เอิ้นแต่กูกินเหล้านี่แหละ
บ่มีหรอก
นี่
อยู่ใส่ตำรวจอยู่ใส่พยักมีไป
เอาแห้ง7 วันอันตรายนี่ นั่นพยักก็มีอยู่หน้าปั๊มปตทหัน
อะ
ถ้าจะรถกูจอดปุ๊บแม่นบ่ แต่เบรกปั๊บ
เออ
ยายดื่มเหล้าไหมกูเด้
นาปตทเนี่ยนะแยกพยักเนี่ยนะ
เออกูก็เลยว่าอ๋อสักกักก็ดีค่ะ แม่นละ
บ้าจิอันเพิ่นถามว่าดื่มเหล้ามาไหมขัดกินระยะครับ
เอาดิ
อันตราย
สมพ่อแม่นละแม่คนบอกให้กูชิดใส่ บัดนี้ช่วงนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่หัวก็แล้วไม่
เออ
ได้มือนี้มือวันที่2
มื้อนี้วันที่2ครับ
ว่างน่ะก็รถติดแห้งตอนนี้ก็ยังติดอยู่ติดทุกคันติดตั้งแต่นี่ฮอดกรุงเทพเขาว่า
บ้าจะขอแล่นมาถนนขึ้นโล่งหมดอยู่ครับ
ติดรถติด
ติดอีหยังเลยนี่
เอากูชอบเบิ่งมันติดทุกคันแม่มันบ่มีคันใดดับเลยแม่
โอ้ยมันคนละความหมายคำว่าติดเนี่ยคือมันชะลอการเดินทางมันล่าช้า
เอาสมัยซุมือนี่ยุคโลกโซเชียล
เออ
พี่น้องมีโทรศัพท์เบิดเล่นโลกโซเชียล
แม่
คอยนี่ก็คือกันลูกหลานสมัครให้2 เดือนที่แล้ว
เออ
สมัครแล้วไม่แหมเคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ไป เห็นเขาโพสต์ว่าพอเขาตาย
ในเฟซนี่นะ
แม่น
เจ้าวางไหนบ่ที่นี่
จักสิแสดงความเสียใจจังใด
เออ
กูกดยกนิ้วโป้ให้เยี่ยม
โอ้ เอา
จ๋า โอ้ยเอาแนวมันดีๆมาให้ข่อยเนี่ยเอาแนวข่อยวิ่นว่านี่แม่ ข่อยเอาน้ำบ่ได้ดอกจ้า
แมน
เอาน้ำเปล่าได้อยู่ นี่แหละแนวมันบ่วิ่น
เอา เพื่อนว่าสารคามน้ำบ่ต้อง
แม่นว่า
เออ
แต่ว่าข่อยนั่นน้ำต้องเด้อข่อย บ่ได้เด้ เดี๋ยว
อันนี้น้ำเย็นมันมึงเกียร์เลยเพิ่นน่ะ
เจ้
เออ ฮะ โอ้น้ำแซ่บบ่นะเออเอาสิ
แซ่บเพิ่นนั่นแหละ ขอบคุณหลายๆไม่ใช่เสือแดง ฮะทรงแดง หูจักเล่าอยู่
เอ๊ะ
นี่ละเจ้อ้วนเนี่ย
เนี่ย
เจ้อ้วนเจ้อ้วน
โอ้ นี่นะ
จ้ะ
ไทยบ้านเมืองเกียร์นี่นะ
แม่น
ซื้อนี่แล้วซื้อวางไหนแย่เนี่ย
ซื้อเต็มๆแล้วอ้วนอัว ก็สิเบิดขึ้นสอดแจ้งคือเล่าว่าอีหลีล่ะ
เสียงดังก็ไม่ได้เตือนคอยอีก
<laughs> บัดนี้เด้อยายก็เลยเคลียร์เล่นอีกได้โทรศัพท์นั่นไปเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับสมัครออดิชั่นศิลปินนักร้องจำนวนมาก
เอ
ยายก็มาเลยเดี๋ยว
ยาย
ฮะ
เจ้าเบิ้งมือไหน
เบิ้งมือนี่
โอ้ยอันนี้โพสต์จะมาเพื่อนเฮ็ดสองวงแล้วครับสาวน้อยแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ เฮ็ดสองวงแล้วอีกอย่างหนึ่งครับรับ14 15ผู้เฒ่าเพิ่นบ่เอา
เอาก็นี่แหละ14น่ะ
อายุตี
พ่อสอกูลดิ รับโลดรับโลด
โอ้
ยายร้องเพลงก็ได้เว้าก็เป็น
ขอฟังเสียงหน่อยสินะ
อุ๊ยอาจารย์รบกวนนะคะ จะมันมาท่ากูแท้ สั่งเพลงชื่อ เสียกันเด้อพี่น้องสารคาม มาอีกแล้วไม่ยายอ้วน ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว เคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปรเปลี่ยนพัน เมื่อมาเจอเธอ เก็บไปเพ้อจนใจวายหวั่น โอ้ยมาละ
เราควักเงินให้เจ้าอยู่พุ่นน่ะ
เอาไม้มา
เป็นบ้าเด้อเนาะคนเนาะ
เพลงอยู่นี่มาเอาออก
นี่เด้ไม่แม่นี่แม่ไม่เจ้าแม่เว้ย โอ้ยเนาะ
คนกำลังร้องเพลงกันมาควัก
เอาควักว่าเราจกหาเงินให้เจ้า
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีรับบ่รับบ่
ฮะ
แต่บ่ได้เอาเงินให้กู
เราจกหาบ่มีดอก
โอ้ยมีแต่มือเปล่าเหรอสู เนี่ย
นี่
โอ้ยมีแต่พี่น้องกูเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องกูมีแต่สองคนเท่านี้ล่ะ
เสียงดีแต่ละเนาะ
ฮะ
เสียงดีเอา
รับบ่
ตอนนี้เพิ่นสั่งหนังเรื่องค่ายออกครับ
ใช่อ๋อ
เดี๋ยวนี้สั่งหนังเรื่องค่ายออกตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่และได้ทีมงานผู้กำกับผู้เขียนเรื่องมือโปรมือท้องอีกต่างหาก
ที่
เจ้าของผู้เขียนเรื่องบุพเพสันนิวาส
อ่า
ที่ดังในช่องสามมันว่า
อ่า
นี่ตอนนี้แล้วก็หนังเรื่องร่างทรงตอนนี้มาเห็นหนังเรื่องค่ายออกภายใต้การบริหารของบอสโจครับ
บ้า
แมนต้องการคนพากย์เสียงง่ายๆครับ
เสียงใหญ่ๆ
เดี๋ยวจะไปถามเราเรื่อง
สวัสดีพี่น้องชาวชน เป็นไงสบายดีกันทุกคนเปล่าฮะ ได้ครบกันหมดยังเงินหมื่นนะได้ยัง ก็บอกแล้วให้ทำบัตรคนจนทำบัตรคนจนไม่เชื่อแล้วก็ทุ่มด้วยโพเดียมมาเลย
ท่านรู้อะไรบ้าง
ลายลายลายถามลายถามลาย
โอ้ละนอ
เฮ้ย เดี๋ยวบักลา
สวัสดีครับผม แม่งมัน
บักลาอยาเข้า
แม่ง
มึงคิดว่าโอนแล้วน้อยอย่างนี้นี่
โอ้หมอลำกับสิโอละนอตัว
มึงแม่นผู้ใดนี่
หมอลำครับ
มาล่ำติ
ครับ
คิ้วมึงติน่ะ
คิวครับ
กูว่ามันคู่กันแท้หน้า
โอ้ยมันคู่กันแต่หน้าใจสี่เขาก็บอกเอามาไว้กันหน้าแล้วเอามาไว้หน้าบนตัวเนาะ
โอ้หมอลำเขาแต่งตัวจังสี่ติสู
หมอลำเขาแต่งตัวจังสี่ครับ
ป้าดอันนั้นถือมาอย่างน่ะแค่นั้นถือมาอย่าง
เอาถือหมอลำใส่ตัว
คือหมอลำใช่ไหม
โอ้ยห้องจะบาดดอกเออกะลำใส่ทั้งไม้ทั้งแค้นนั่นล่ะ
หมอลำก็อยู่นี่
หมอลำก็อยู่นี่
หมอแค้นก็อยู่นี่
หมอแค้นก็อยู่นี่
เอาเป็นได้ทุกอย่างกัน
โอ้ยเป็นห้อนนีพุ่นน่ะ
อุ้ย
เขาเป็นได้อีกหลายแนวพร้อม
เป็นยังอีก
ขี่ขาเมีย ต้องเลย
โอ้ยคันว่าขี่ขาเมียใครก็เป็นดอกกูก็เป็นคือกัน
เอาเจ้าก็เป็นสิ
เออ
เอาจังไหนจังว่าเป็นขี่ขาเมียเอา
โอ้ยอย่ามาบอกเรื่องลูกเรื่องเมียนะหันตัวเว้ย
โอ้ยเฮ็ดจังไหนเนี่ยเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเมียเฮ็ดจังไหนจังว่าเป็นขี้ขาเขาเอา
เอาก็เป็นขี้ขาตัวมันอยากไปใส่กับภาพไปเบิ่นจ้ะ
โอ้ เฮ็ดจังไดแนว
ว่างนึงนี่ล่าสุดนี่ก็พาไปพัทยาเว้ย
พาไปพัทยา
เออ
โอ้โหไปหยังล่ะครับ
พาไปเที่ยวน้ำทะเลมันอยากเที่ยวน้ำทะเล
โอ
บัดไปฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยสิเว้าสู่ฟังเรื่องเมีย
้ เออเออ
ไปฮอดน้ำทะเลพนักงานอยู่เขาบอกว่าอย่าไปใส่ชุดอย่างนี้อาบน้ำทะเลนะเขาให้ใส่ชุดทูพีซพะนะ
โอ้ต้องใส่ทูพี
ทูพีซมันเป็นจังไดล่ะเขาสีใส่ฝรั่งใส่
เออเออ
สายหน่อยๆอยู่ในหูขี่นี่ไหม
โอ้โอ้
คอยก็แล้วไปซื้อให้เมียใส่กันเด้
เออเออ
พอตัดซื้อมาแล้วบอกเมียไปซื้อไปเปลี่ยนในห้องน้ำเด้อ 5 นาทีออกมาข่อยแล่นลี่เลยแล้ว
เออ โอ้ สิไปแลนเฮ็ดหยังเมียเจ้าของหั่นน่ะ
มันจะมาแล่นจะได้มันเอาทั้งหลังไปไว้ทั้งหน้า
อุ้ย
ฝรั่งเห็นจนห้องโอกเนาะ
ฝรั่งวางเลย
โอ้ คือใหญ่แท้
โอ้แต่ไหนไร
จ้า ขอบคุณค่ะ มาเอาเงินหมอลำ
เดี๋ยวพี่น้องข่อยไล่ไล่เด้ขอบคุณครับอย่างแค้นถือเล่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า
เอาพี่น้องข่อยมาพ่อพี่น้องข่อยอะนะ ขอเสียงพี่น้องบ้านเมฆดำหน่อยเร็ว ไหลอยู่เอาบ้านโน้นขี้เกียจเลยบ้านโน้นขี้เกียจ
เอาหมอลำเป็นคนทั้งใด
พี่น้องอยู่ทั้งพี่
เต้
ข่อยนี่เป็นคนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ครับ
เอากาฬสินธุ์มันอันนั้นตัว
เป็น
ผู้ไทยตัว
ผู้ไทยกับเว้าได้
ผู้ไทยก็เว้าได้
เว้าได้หรอ
เอานี่ดิภาษาผู้ไทย
นี่แหละภาษาผู้ไทยเหรอคือเว้าเลย
บ้า เออเขาท่าเว้ย สมมติว่าคันปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังปวดแอวเสียปวดหัวเข่าจังสิเขาว่าจังได
ปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังปวดเอวปวดหัวโค้ย
มันบ่แม่นแนวเว้าเล่นได้เฮ้ย
เอาเลย
หัวเข่าแหม
หัวโค้ย
เอาคือว่าจังซั่น
โอ้ภาษาบ้านค่อยละเอิญแนวนี้
คันว่าบักพริกเด้ซั่น
บักคิด
บักเขืออันน้อยๆนี่คืออันหยังครับ
บักเขือกันเลย
บักเขือคือบ่
บักเขือคือน้อยๆ
โอ้คันว่าเจ็บเข่านี่
หัวโค้ย
ที่ โอ้ง่ายกับหูซื้อว่าเจ็บโค้ย
หายาแล้ววะ
เอาจังสี่สาคันว่าเป็นหมอลำอีหลียาตัวง่ายเด้อ ญาติพี่น้องยายต้องการหมอลำมาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับบ่ว่างไปจ้างสาวน้อยลำเพลินโชคกับบ่ว่าง
โอ้ยงานเขาเจ้าไร
บัดนี้ยายสิมาเอาตัวได้บัดนี้ งานแจกเข่าแม่
ได้
แต่ว่ามาจากโคราช